10:12 นนะคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 เจาะลึกเศรษฐกิจนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม 2560 นะคะเช่นเคยค่ะอยู่กับดิฉันนงวดีธนิมาและคุณพุทธพงษ์ฉายประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนวดีและคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ
หุ้นไทยเปิดตลาดแล้วนะครับบวก
ค่ะ
อยู่ในแดนบวกนะครับตอนนี้อยู่บวกอยู่ประมาณ
ค่ะ
4-5 จุดนะครับล่าสุดก็อยู่ที่ 1571.33 นะครับบวก 4.67 จุด มูลค่าซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 4,300 กว่าล้านบาทนะครับ
อืม
มีกรุ๊ปลิสต์นี่กลับมาติดอันดับ 2 แล้วก็บวกอยู่ประมาณ 3% กว่าๆนะครับซึ่งก็ยังเป็นหุ้นที่
ค่ะ
คนที่เข้าไป ลงทุนไปเล่นนี่ก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเพราะว่าผันผวนมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดูภาพรวมตลาดแล้วเนี่ยวันนี้ในต่างประเทศเองก็เหมือนกับว่าจะทรงๆแกว่งๆแบบ
ครับ
แคบไซด์เวย์นะคะซึ่ง ส่วนหุ้นไทยวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณกฤษสุวรรณพิบูลกันนะคะ
อืม ครับ
ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth จำกัดนะคะสวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณนงวดีคุณพุทธพงศ์ครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้ดัชนีหุ้นไทยเราสภาพสถานะเป็นยังไงคะยัง bullish อยู่ไหมคะหรือว่า
ยัง bullish อยู่นะครับ
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่า price pattern ของ Set Index เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า เส้นแบ่งเขตแดนระหว่างภาวะ bullish และภาวะ bearish เนี่ยคือ 1,554 จุด
ครับ
ตราบใดที่ Set Index เนี่ยยังคงอยู่เหนือในระดับ 1,554 จุดเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะ bullish แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 1,554 จุดเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะ bearish เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
price pattern ของ Set Index ก็ยังคงอยู่ในภาวะ bullish อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ย การเร่งรีบ rebound ของ Set Index ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปิด rising gap อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในกรอบ 1,483 ถึง 1,554 จุด อยู่ที่ 1,545.28 จุด มีขนาดความกว้างของ gap ดังกล่าวอยู่ที่ 2.14 จุด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ภาวะ bullish ที่ Set Index เนี่ยสามารถยืนปิดตลาดเหนือ 1,554 จุดได้เนี่ย การ rebound ต่อไปเนี่ยยังคงมีอุปสรรคและมีขอบเขตที่ในการ rebound ที่ค่อนข้างจำกัดจากการเปิด rising gap ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองครับ
ครับ
อืมค่ะ
ประเด็นก็คือว่ามุมมองต่อ Set Index ของเราเนี่ยเรายังมองอย่างนี้นะครับว่าตราบใดที่ Set Index เนี่ยยังคงอยู่เหนือ 1,554 จุด นักลงทุนยังสามารถเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ถ้า Set Index ปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดเนี่ย อันนี้ต้องกลับมาใช้กลยุทธ์เดิมก็คือว่าขายลดพอร์ตแล้วก็ถือเงินสดให้มาก
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก็มุมมองของเราเนี่ยเราเชื่อว่าการเปิด rising gap ครั้งใหม่ของ Set Index เนี่ยที่ 1,545.28 จุดนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการปิดนะครับ โดยที่ว่า price pattern ของ Set Index เนี่ยเรายังเชื่อว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาและปิดตลาดต่ำกว่า 1,554 จุดอีกครั้ง ซึ่งถ้าเกิดเหตุกรณีนี้เนี่ยมันจะทำให้ price pattern ของ Set Index ดูไม่ดี เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะทำให้ Set Index เนี่ยที่เคยอยู่ในภาวะ bearish กลับเข้าสู่ภาวะ จากที่ Set Index ที่เคยอยู่ในภาวะ bullish นะครับ
ครับ
กลับมาเปลี่ยนมาสู่ภาวะ bearish อีกครั้ง
อืม
โดยแนวต้านแข็งแกร่ง ก็คือแนวต้านแข็งแกร่งในกรณีที่หลุด 1,554 จุด ก็คือแนวรับแข็งแกร่งในรอบนี้นั่นเองอยู่ที่ 1,554 จุด
ครับ ครับ
2เนี่ยก็คือว่า rising gap ในกรณีที่ 1,554 จุดเนี่ย rising gap ที่เปิดไว้ที่ 1,545.28 จุด คาดว่าจะได้รับการปิดนะครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าการ rebound ของ SET Index ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้จุด weekly sell signal ครั้งใหม่เนี่ยเกิดการขยับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 1,539.91 จุด นั่นหมายความว่าถ้า SET Index เนี่ยหลุด 1,554 จุด และลงมาปิดตลาดรายสัปดาห์ต่ำกว่า 1,539.91 จุดแล้วเนี่ย นอกจาก SET Index จะมีความอ่อนแอระยะสั้น จากการที่เกิด Daily Sell Signal แล้ว จะเพิ่มเข้ามาด้วยความอ่อนแอในระยะกลาง จากการกลับมาเกิด Weekly Sell Signal ครั้งใหม่อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ยังคงต้องระวัง อย่าลืมว่าการ rebound ของ SET Index รอบนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะเห็นว่าปรับตัวมาค่อนข้างมากแล้ว แต่ price pattern ของ SET Index ยังไม่ได้กลับมาเกิด Daily Buy Signal ครั้งใหม่นะครับ
ครับ
จุด Daily Buy Signal ครั้งใหม่ของ SET Index เนี่ยถ้าจะทำให้ได้จริงๆ ต้องปิดตลาดเหนือ 1,589.29 จุดครับ
อืม
ตราบใดที่ยังไม่สามารถเกิด Daily Buy Signal ครั้งใหม่ การเปิด Rising Gap ก็ยังเป็นเรื่องผิดปกติ และมีโอกาสที่ SET Index เนี่ยอาจจะเกิดการแรงเทขายทำกำไร แล้วก็มีโอกาสที่จะหลุด 1,554 จุด ซึ่งตรงนี้ยังคงต้องระมัดระวังอยู่ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ในส่วนของหุ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยที่เราแนะนำหุ้นวันนี้เนี่ยมี 5 ตัวนะครับ
ค่ะ
ใน
ค่ะ
พูดแล้วพูดยาวทีเดียวเลย
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือในส่วนของหุ้นแนะนำวันนี้เนี่ยเราแนะนำตัว BA นะครับ
ครับ
บางกอกแอร์เวย์สมีเป้าหมายแรกอยู่ที่ 21 บาท 20 และมีเป้าหมายเบื้องต้นอยู่ที่ 22.40 บาทนะครับโดยมีจุด
ครับ
stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 19.30 บาท ตัวที่ 2 คือตัวอมตะนะครับมีเป้าหมายเบื้องต้นอยู่ที่
ครับ
17.20 บาท โดยมีจุด stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 15.70 บาท ตัวที่ 3 คือตัว DTAC นะครับ มีเป้าหมายแรกอยู่ที่ 51.50 บาท และมีเป้าหมายเบื้องต้นอยู่ที่ 66.25 บาท โดยมีจุด stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 38.75 บาท ตัวที่ 4 คือตัว BDMS ครับ มีเป้าหมายเบื้องต้นอยู่ที่ 21.60 บาท โดยมีจุด stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 19.70 บาท และตัวสุดท้ายคือตัว ICHI นะครับ มีเป้าหมายแรกอยู่ที่
ค่ะ
14 บาท และมีเป้าหมายเบื้องต้นอยู่ที่ 9.80 บาท โดยมีจุด stop loss ระยะสั้นอยู่ที่ 9.90 บาทครับ
อืมค่ะแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกฤษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มา